ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้นั้นเดิมเป็นดาวเลข2อยู่ ดาวเลข2นั้นหมายถึงถ้าพูดแยกไปเลย
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ ดาวกำลังจะเปลี่ยนยุค หลายท่านก็อยากรู้อยากเห็นว่าดาวเปลี่ยนยุคอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ดาวเปลี่ยนยุคก็จริง แต่ละยุคเมื่อดาวเปลี่ยน ตัวดาวต่างๆใน9ดวงนั้น มันก็จะกระจายอยู่ตามทิศต่างๆ ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้นั้น เดิมเป็นดาวเลข2อยู่ ดาวเลข2นั้นหมายถึงถ้าพูดแยกไปเลย ถ้าพูดถึงผีนะครับ มันเป็นผีบ้านผีเรือน ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจมีอะไรมักจะเยอะแยะอยู่ตรงนี้เป็นตัวประจำแล้วมักจะเป็นผีผู้หญิง แต่พอดาวเข้าสู่ยุค9ดาวเลข6นั้นไปอยู่กับดาวเลข2 6นั้นคือ พ่อผู้หลักผู้ใหญ่เป็นธาตุทองเข้าไปอยู่กับดาวธาตุดิน ดินไปเกิดทอง อันนี้หมายความว่า ผีบ้านผีเรือน จะมีความสุขมาก ถ้าเรามาพูดถึงบุคคลในตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้คนที่เป็นแม่ไม้อยู่เป็นผัวร้างมานานนะครับ ถ้าคุณยังมีใจที่อยากจะมีคู่ ดาวคู่เปิดให้คุณได้มีผัวเมียได้เจอกัน บางคนผัวหนีไปผัวจะกลับมาง้อและขอคืนดีด้วยความสุข มันเป็นมุมที่ตะวันตกเฉียงใต้ นั้นมีความสุข ถ้าพูดถึงกิจการ คนที่ทำกิจการที่เกี่ยวกับค้าขายที่ดิน คุณจะขายที่ดินได้ แล้วที่ดินนั้นจะถูกนำไปก่อสร้างเป็นบ้าน แล้วขายได้อยู่อย่างมีความสุข นี่คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเกิดขึ้นในดาวยุค9จากนี้ไปครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ